สวัสดีค่ะทุกคนค่ะมื้อนี้ขอแนะนำน้ำพริก ทุกคนจะถามว่ารสชาติน้ำพริกเป็นยังไงต่างกันไหม พี่น้องเขาบอกได้เลยนะคะ เหมือนกันแค่ใส่ส่วนผสมอะไรเล็กๆน้อยๆเข้าไปแค่นั้นเอง พอรสชาติจะคล้ายๆกัน อันนี้นะคะ ตัวแรกเลย เป็นพริกเผาธรรมดา ไม่ใส่อะไร คือจะมีกลิ่นหอมมาก หอมน้ำพริกเผานะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นถั่ว แล้วก็นี่เป็นถั่วดำ ตัวนี้เขาจะเรียกว่าน้ำพริกในพริกพริกเผาในน้ำมันเฉยๆ แต่เขาจะมีมีถั่ว แล้วก็มีถั่วเหลืองเป็นเม็ดๆในนี้ให้ ถ้าใครบอกว่าน้ำมันเยอะ เอาไปทำอย่างนี้ นี่ ใส่ตัวกรอง แล้วก็ตั้งไว้ นี่ ไม่ต้องกดนะคะ ไม่ต้องกด แล้วก็ก่อนจะกินคือต้องคนก่อนเดี๋ยวทุกคน คนมันขึ้นมา คนมันขึ้นมาสักก่อนนะคะ พอตักอย่างนี้แล้วนะคะ ถ้าเกิดใครไม่ชอบน้ำมันเด้อ ให้น้ำมันเข้าหยด เก็บน้ำมันแยกไว้ต่างหากนะคะ ใส่คนกันละคนละกระปุก น้ำมันเอาไว้ข้างนอก ส่วนตัวน้ำพริกเผาเอาไปใส่ตู้เย็นไว้นะคะ มันจะได้ไม่เสียเร็ว แล้วอีกอย่างหนึ่ง ถ้านะคะ น้ำมันนะไม่รู้จะทำอะไร เอาไปไว้ทอดไข่ค่ะ ผัดเข่าค่ะ ได้ทุกอย่างนะคะ เดี๋ยวจะชิมตัวแรกให้ดูนะคะ ว่าเป็นยังไง นี่ ทำรสธรรมดานะ อันนี้คือหอมน้ำพริกเผามาก คือหอมแรงนะคะ ตัวแรกเลย ธรรมดา ตัวที่สองคือถั่ว ก็จะเห็นมีเม็ดถั่วด้วยไหม นี่เห็นบ่เม็ดถั่วอยู่นี่ อืม ตัวเนี้ยอร่อย ถั่วเนี้ยอร่อยมาก ถั่วอร่อย เวลาเราทำยำมันมีถั่วใช่ไหมทุกคน ถั่วมันจะไม่นิ่มอ่ะ มันจะแข็งๆอ่ะ แล้วมันจะเคี้ยวอ่ะแบบกรุบๆอ่ะ แซ่บ ไม่เค็ม คือพอดีหอมมัน เค็มนิดๆ คือแซ่บนะคะ อันนี้คือถั่วดำ ถั่วดำก็จะเป็นเม็ดถั่วดำในนั้นนะคะ ถามว่าสูตรคือกันบอกสูตรเขาคือกัน แต่เขาใส่แค่ถั่ว ถั่วดำ แล้วก็ อ่า ถั่ว แล้วก็ถั่วเหลือง อืม ก็อร่อย รสชาติเหมือนกัน หอมเหมือนกันเลย ตัวสุดท้ายที่มีก็คือ อันนี้คือพริกเผาในน้ำมัน จะมีไอเนี่ยค่ะ จะมีถั่ว แล้วก็จะมีเป็นก้อนๆสี่เหลี่ยม เขาเรียกว่าเหมือนกับถั่ว เหมือนกับเต้าหู้ เป็นถั่วเหลืองนะคะ ตัดเป็น อืม โทษค่ะ แต่เป็นชิ้นเล็กๆ แล้วทีเนี้ยมันก็อยู่ในเนี้ย คืออร่อยมาก อืม ทุกคน ถ้าน้ำพริกเผาเราอร่อย ทำอะไรก็อร่อย น้ำมันเอาไปผัดข้าวลองดู เอาไปผัดข้าว เอาไปทอดไข่แซ่บ ปูผัดผงกะหรี่ กุ้งผัดผงกะหรี่ ได้เมิด มูเจ้าเสียวไปเฮ็ดอหย่างได้เบิด ห้ามเอาทิ้งเสียดาย ทอดไข่แห้งแซ่บแห้งหอม มันจะมีความแบบเผ็ดแตะลิ้นนิดๆน่ะ หอมมาก อืม บอกได้เลย ถ้าซื้อไปรสไหนนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอน แต่อย่าลืมนะ มันนอนกลน คือทุกคนจะต้องคนมันขึ้นมานะคะ หรือบอกก็ต้องตักออกจากขวดเลยมาคนคนข้างนอกเพราะว่าส่วนผสมของเขาจะนอนก้น อร่อยมาก ถ้าซื้อไปไม่ว่าจะเป็นตัวไหนนะคะ อร่อยทุกตัว ตัวโปรดคอยถั่วค่ะ กินประจำคือตัวถั่วตัวนี้แซ่บหลาย อีหลีข่อยมากเพราะมันจะมีความกรุบๆของถั่ว แล้วมีความเค็มมันนิดๆอย่างเงี้ย อันนี้มันมันก็มันก็หอม แต่มันบ่มีถั่วบ่มีหยังจังซี่แม่พี่น้องเจ้าซื้ออย่างไรอีหยังไปแซ่บคือเก่าเขาบอกได้ซ้ำนี้แฮงเอาไปยำเดี๋ยวเขาสิมาบอกวิธียำหลายๆอย่างนะคะ คือมันทำให้ชีวิตเราง่ายมากอะในนี้มีชูรสแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วไม่จำเป็นจะต้องใส่ชูรสนะคะ มันอร่อยเวอร์พอดีมากฝากไว้เท่านี้ ถ้าใครไม่ลอง ไม่เคยลอง ต้องลอง <laughs> นะคะ มื้อหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ มื้อนี้ขอแนะนำเต็มที่ แต่ว่าที่นี่รสไก่กับรสเนื้อหายากนะคะ เขาบอกว่ารสไก่กับรสนี้รสเนื้อคนไม่ค่อยนิยม คนจะนิยมรสถั่วมาก ที่นี่คือรสถั่วนิยมมากๆ ก็เลยจะเยอะถั่วแล้วก็ตัวธรรมดา นี่ตัวสี่ตัวนี้ที่นี่จะเขาบอกที่หนึ่งก็คือถั่ว ไปแล้วค่ะ ลองสั่งดูลองชิมดูนะคะ รับรองอร่อยไม่เหมือนใคร กินมานี่ โอ้ยหลายปีพี่น้องจ้าอีหลีไปแล้วค่ะ บ๊ายบายนะคะ ลองดูนะ